สวัสดีครับทุกคนครับผมซานนะครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่องของ Mister E&B World นะครับ ช่วงนี้นะครับผมกะว่าจะพักทำคลิปไปสักพักหนึ่งครับเพราะว่าผมกำลังฝึกพัฒนาการถ่ายทำนะครับพอดี ได้โดรนมาด้วยนะครับก็เลยอยากจะฝึกให้คล่องก่อนนะครับเพื่อเวลาเรามีคอนเทนต์อะไรที่เราต้องไปถ่ายเราจะได้เป็นแล้วก็ถ่ายภาพออกมาได้คุ้มค่าที่สุดนะครับบรรยากาศบนเขาหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ครับ พระอาทิตย์ตกพอดีเลย วันนี้ผมทำคลิปเบื้องหลังของการฝึกบินโดรนของผมครั้งแรกนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงครับผมกะจะทำคลิปสั้นๆให้ทุกคนดูเท่านั้นนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่นะครับเอาไว้ถ้าผมซ้อมแล้วฝึก บินโดรนได้เก่งๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปอลังการวิวหลักล้านให้ดูนะครับวันนี้เรามาดูเบื้องหลังของผมก่อนแล้วกันนะครับ ตามมาครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้คนเห็นช่องผมมากขึ้นครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ